สวัสดี ยามแลงครับพี่น้อง มาใส่ลอบกบ นี่ครับพี่น้อง มองน้ำน้อยๆแบบนี้แหละครับ แง้มแง้มกบนะครับ ลอบที่เราใส่แง้มที่เราใส่ก็ ประมาณนี้แหละครับ เหยื่อที่ใส่กับปลาเข็งเลยครับพี่น้อง ปลาเข็ง ประมาณ สิบตัวนะครับ ใส่เข้าไป น้ำก็น้อยๆซ้ำนี่แหละครับ ก็ นี่ก็จะเอาของปิดไว้จักหน่อย นะครับ ปิดไว้จักหน่อยกันแมว แมวมาหยก นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ รอดูพรุ่งนี้เช้านะครับ เป็นอย่างไรสิหมานบ่นะครับ ปิดไว้จักหน่อยนะครับ ก็ฝาก ติดตามหนุ่มบ้านนาด้วยเด้อพี่น้อง ขอบคุณครับ